เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำกับดักกันนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้แล้วมาทำกับดักกัน โอเคเดี๋ยว ขั้นแรก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ก็เป็นสำหรับการแกล้งเพื่อนนะครับ ผมจะสมมุติเป็นบ้านดินนะ นะฮะ ก็หนึ่ง สอง สาม โอเคฮะประมาณนี้นะฮะ สวยงามผมจะไม่ทำนะครับ มาละ ขี้เกียจทำละกัน ปิดไปเลยครับ สำหรับการแกล้งเพื่อนนะครับ แล้วก็ประตู วาง นะครับ นี่ครับ ก็แป้นเหยียบ TNT แป้นเหยียบ แล้วก็ทรายนะครับ ทราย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 สไลด์ทรายทราย ก็ขุดลงไปให้หมด4บล็อกนะครับ ก็TNT ไปเลยนะ เอา ร้อย แล้วก็เรียบร้อยนะครับคนเข้าไป เพื่อนจะเอาของไปเก็บนะฮะกระโดด เอ้ยมันขึ้นแล้วเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ถือดึง ถือดึง